สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับร้านช.เกษตรยนต์นะครับวันนี้อัปเดต1รายการนะครับ คันนี้จะเป็น4ล้อนะฮะกระบะไม้นะครับ คันนี้ขายเฉพาะโครงนะครับขายเฉพาะโครงอีแตน ไม่มีเครื่องครับคันนี้คานหน้าเป็นคานหน้า ไม่แน่ใจนะคานหน้า น่าจะคานหน้าอิสุครับตัวนี้ ตัวนี้เกียร์ดีครับคันนี้เกียร์ดีเกียร์ยังดีครับ เกียร์ดีวางเครื่องคูโบต้าก็สามารถขับได้เลยนะครับ คันนี้กระบะไม้กระบะยังดีนะครับเดี๋ยวผมพาดูกระบะครับ นี่ฮะ กระบะไม้ยังดีครับยังใช้งานได้นะครับอีกนานนะครับ อันนี้เพลาท้ายตัวนี้จะเป็นเพลาเอลให้นะครับแต่ตอนนี้ใส่เป็น4ล้อก่อน นะฮะเดี๋ยวผมมีกระทะ6ล้อให้นะครับ กระทะ6ล้อ ดูพื้นกระบะครับ ตัวนี้ พื้นกระบะยังดีนะครับ พื้นกระบะยังดี ดูแหนบครับ แหนบเพลาท้ายครับเพลาท้ายเป็นเพลาเอลครับ อีซูเล็กครับเพลาเอล อันนี้มีกระทะนะครับผมมีกระทะ6ล้อให้นะครับเดี๋ยวผมแถมไปให้เลย กระทะ6ล้อ คัสซีหน้า4ครับคัสซียังสวยยังดีอยู่ครับคัสซี ตัวนี้ เบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับเบรกน้ำมันเกียร์ดีเบรกดี นะครับ สวยๆฮะคันนี้ขายเฉพาะโครงนะครับ ไม่มีเครื่องครับไม่มีเครื่อง กระบะตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ ประมาณ3เมตร 3เมตร10 3เมตร20อยู่ประมาณนี้ครับ กว้างก็น่าจะเมตร 80ครับ สูงน่าจะเมตรประมาณเมตร สูงคันอันนี้น่าจะประมาณเมตร60เมตร70ได้ อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะฮะยังไม่ได้วัดดูครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานครับอันนี้ขายโครงฮะ ขายในราคา 49,000 บาทครับ 49,000 บาทครับ มายกไปได้เลยครับ 49,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ ซื้อไป วางเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องคูโบต้า แล้วก็พร้อมทำเป็น6ล้อได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมแถมกระทะให้นะครับ4ลูกนะฮะกระทะ6ล้อ ยางไปซื้อเอาเองนะครับ ตัวนี้ สวยๆครับ เกียร์ดีครับ เกียร์ดี วางเครื่องใช้งานได้เลย โอเคฮะก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ทางร้านเรานะครับ ขอบคุณ มากๆครับ